วันนี้ได้ขึ้นมาหน้าถ้ำมาถ่ายวิดีโอ บริเวณหน้าถ้ำน้ำทิพย์ เนี่ยตรงนี้ เมื่อก่อนเคยตั้งรูปปั้น มีม้าและก็รูปเจ้าพระยาบดินทรเดชา ที่เขาได้มาสร้างกันไว้ แต่ตอนนี้ ม้า และรูปปั้นไม่มีแล้ว เพราะว่าเขาได้ นำไปแล้ว เอาไปแล้ว แล้วก็ตน เขาได้มาทุบ ฐานที่ตั้งรูปม้า และรูปของเจ้าพระยาบดินทรเดชาเขาได้ทุบทำลายไปแล้ว ก็มาถ่ายวิดีโอไว้ นี่อยู่บริเวณ หน้าถ้ำ น้ำทิพย์ ที่เมื่อก่อนตรงนี้ เป็นรูปปั้นเจ้าพระยาบดินทรเดชาและรูปม้า ที่เคยถ่าย วิดีโอลง ในตอนแรกๆแต่ตอนนี้เขาได้นำม้า กลับไปแล้วก็เอาม้าไปแล้ว เอารูปปั้นไปแล้ว แล้วก็เขาได้มาทุบทำลาย ฐานที่ตั้ง รูปปั้นม้าแล้วก็รูปเจ้าพระยาบดินทรเดชาเขาได้มาทุบแล้ว มาทุบทำลายไปแล้วเลยได้มาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ นี่อยู่บริเวณหน้าถ้ำน้ำทิพย์ ตรงนี้ เมื่อก่อน บริเวณนี้ ก็เป็นที่จอดรถ ที่ทางวัดได้สร้างไว้ ตอนหลัง ทางอบต.พงประสาทเขาได้มา ใช้พื้นที่มาขอ ใช้พื้นที่ เขาไปขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้กรมป่าไม้ ก็ได้อนุญาตให้ทางอบต.มาดำเนินการและเขาก็สร้างรูปปั้น มีรูปม้าและรูปเจ้าพระยาบดินทรเดชา ทางอบต.พงประสาทได้มาสร้างไว้ และทางวัดก็ได้ ไปดำเนินการ ทาง กรมป่าไม้จึง ได้ ตอนนี้ระงับใช้ ไว้ก่อน ทางกรมป่าไม้เขาได้สั่งมาให้ระงับ ให้อบต.ระงับการใช้พื้นที่ พอดีทางอบต.เขาได้มา ขนรูปปั้น รูปเจ้าพระยาบดินทรเดชาและรูปปั้นม้า นำกลับไปแล้วและก็ได้ทุบฐาน ตรงนี้ทิ้งไป ทางวัดก็ได้ไปขอความเป็นธรรม จากหลายหน่วยงานด้วยกันเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม มาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่พ.ศ. 2492 และทางวัดก็ได้สร้างถนน คอนกรีต ขึ้นมาถึงหน้าถ้ำตั้งแต่เบื้อง ด้านล่าง ที่ตั้งวัดแล้วก็ สร้างถนน คอนกรีต รถสามารถวิ่งขึ้นมาถึงหน้าถ้ำได้ สถานที่นี้วัดได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม มาตั้งแต่พ.ศ. 2492 ตั้งแต่สมัยพระครูปัญญาโสภิตเจ้าวาดรูปแรก ได้มา บุกเบิก ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ เป็นที่จอดรถ ที่ใครมาชมถ้ำก็มาจอดรถบริเวณนี้แต่ว่าทางอบต.เขาก็ มา ไปขอใช้พื้นที่จาก กรมป่าไม้ กรมป่าไม้ก็อนุญาตให้อบต.ใช้พื้นที่แต่ก็ยังไม่ การขออนุญาตก็ยังไม่ถูกต้องทางวัดก็ ไปดำเนินการ ร้องเรียน ให้ทางอบต.ระงับการใช้ พื้นที่ในสถานที่นี้ รูปตรงนี้เป็นสถานที่ทางอบต.เขามา สร้างรูปปั้น มีรูปม้าและรูปเจ้าพระยาบดินทรเดชา